สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำผงแป้งกล้วยบดเอาไว้ชงดื่มชงทานรักษาโรคกระเพาะแก้กรดไหลย้อนแล้วก็บรรเทาอาการแสบร้อนท้องครับสำหรับวันนี้ผมก็จะใช้กล้วยดิบจำนวน2หวีนะครับแนะนำให้เป็นกล้วยที่มันดิบเลยนะครับไม่เอากล้วยที่มันสุกหามเหลืองแบบนี้ไม่เอานะครับเพราะว่ามันจะมีรสหวานเข้ามาแล้วมันจะสู้กล้วยที่มันดิบๆเลยไม่ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะครับอันนี้ผมก็ทำไว้ทานเองนะครับเพราะว่ามีช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาที่ผมเนี่ยทำงานหนักมากแล้วทานอาหารไม่ตรงเวลาก็เลยทำให้รู้สึกแสบร้อนท้องเวลาทานข้าวเข้าไปนะครับผมก็เลยจะมาทำผงกล้วยดิบเก็บไว้ใส่ถุงซิปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล้วย2หวีใหญ่ๆแบบนี้จะทำผงกล้วยดิบออกมาได้ปริมาณกี่กรัมแล้วผมก็จะมาชงให้กับทุกคนดูนะครับในปริมาณสัดส่วนที่ผมใช้แล้วมันได้ผลดีกับตัวผมเอง แต่สำหรับใครที่มีอาการน้อยหรือว่าไม่ได้มีอาการแต่ว่าอยากจะชงดื่มทานเพื่อดูแลบำรุงร่างกายก็ได้นะครับอาจจะชงใส่แก้วจางๆแล้วก็ดื่มทานได้ครับอันนี้มีประโยชน์มากๆผงกล้วยดิบเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับเดี๋ยวผมก็จะตัดกล้วยออกจากหวีให้หมดเลยนะครับทั้ง2หวีเลยครับ ตัดเสร็จก็ได้กล้วยประมาณนี้แหละครับต่อไปก็ปอกเปลือกครับถ้าใครอยากให้กล้วยของเราปั่นออกมาแล้วขาวเนียนละเอียดก็ปอกเปลือกออกให้หมดเลยครับอย่าให้มีเปลือกติดนะครับส่วนตัวผมก็อาจจะมีเปลือกติดไปบ้างเพราะว่าตัวเปลือกก็มีประโยชน์นะครับถ้าใครไม่ซีเรียส ก็ ปอกแบบผมได้เลยนะครับประมาณนี้เลยครับมีเปลือกติดไปบ้างเล็กน้อยครับ เดี๋ยวผมจะปอกแบบเร็วๆทั้งหมดนี้เลยนะครับ ปอกเปลือกเสร็จแล้วได้ประมาณนี้เลยครับของผมมีเปลือกติดอยู่เต็มเลยครับสีเขียวเต็มเลยพอตากแห้งแล้วปั่นออกมาแล้วมันอาจจะมีสีดำสีน้ำตาลปนมาได้นะครับก็อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่อันนี้คือปอกเปลือกจนเกลี้ยงเลยนะครับขาวละเอียดแบบนี้เลยเวลาปั่นออกมาแล้วมันก็จะขาวเนียนสวยนะครับ ของผมก็จะมีเปลือกติดมาแบบนี้เลยครับเพราะผมมองว่าตัวเปลือกเองก็มีประโยชน์เยอะมีกากใยมีไฟเบอร์ก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยครับ โอเคต่อไปผมก็จะเริ่มสไลด์เป็นแผ่นบางๆด้วยที่รอไม้แบบนี้นะครับปรับเอาพอประมาณนะครับไม่หนามากไม่บางมากครับ เดี๋ยวเริ่มรอให้ดูแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็รอไปตามแนวนอนแบบนี้ได้เลยนะครับ ได้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้เลยครับอันนี้กล้วยก็ เริ่มจะสุกแล้วนะครับเนี่ยอาจจะมีรสหวาน เข้าไปด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะรอให้เสร็จทั้งหมดนี้เลยนะครับโอ้โหทุกคนครับตอนนี้ก็รอกล้วยเสร็จแล้วแบบว่าพื้นที่ไม่พอตากเลยนะครับใช้กระด้งไม้ไผ่สานแบบนี้ใหญ่ๆ2อันเต็มเลยครับเดี๋ยวต่อไปผมจะเอาไปตากแดดผึ่งแดดไว้นะครับ โดยสูตรนี้ผมก็ได้ทดลองแนะนำให้กับคุณยายลองทานดูนะครับแกเป็นมีโรคประจำตัวเยอะแล้วแกต้องทานยาลดกรดเป็นประจำแล้วช่วงนั้นคือว่ายาลดกรดของยายหมดครับผมก็เลยแนะนำให้ลองเป็นทานผงกล้วยดิบแบบนี้ยายบอกว่าดีมากบรรเทาอาการปวดท้องของยายได้ดีมากเลยครับทุกคนตอนนี้ผมก็นำมาผึ่งแดดเอาไว้กลางแจ้งกลางแดดแบบนี้เลยครับเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะมาเก็บนะครับแล้วก็จะถ่ายให้กับทุกคนดูว่ามันจะแห้งประมาณไหนนะครับตากแดดเอาไว้ประมาณ3วันให้มันแห้งสนิทเลยนะครับโอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะครับแสงแดดเริ่มไม่มีแล้วแต่ผมก็จะทำการเก็บกล้วยนะครับ กล้วยก็ยังมีความสดมีความชื้นอยู่แต่ผมก็จะเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ครับ แนะนำให้เก็บใส่ตู้เย็นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แช่ตู้เย็นเนี่ยมันจะเกิดเชื้อราขึ้นได้นะครับ เก็บเสร็จแล้วครับได้ถุงใหญ่ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวผมก็จะตากเพิ่มอีกประมาณ2วันให้มันแห้งสนิทเลยนะครับแล้วเราก็จะมาทำการปั่นให้ดูกันนะครับ หลังจากที่ตากกล้วยเอาไว้3วันกล้วยแห้งสนิทไร้ความชื้นแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะนำกล้วยปั่นด้วยเครื่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มปั่นกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะปั่นแบบเร็วๆเลยนะครับเสร็จแล้วผมก็จะนำมาชั่งดูนะครับว่าจะได้ปริมาณเท่าไหร่ครับ เครื่องตัวนี้แรงมากปั่นแป๊บเดียวละเอียดเลยครับละเอียดแบบเป็นแป้งเลยครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่ถ้วยแก้วไว้ก่อนนะครับ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วผมบรรจุใส่ถุงซิปแบบนี้นะครับได้2ถุงแบบนี้เลย เดี๋ยวลองชั่งให้ดูครับว่าจะได้ปริมาณเท่าไหร่ ว้าว928 กรัมครับทุกคนโอ้โหกล้วยแค่2หวี ปั่นเป็นผงกล้วยดิบได้เกือบ1กิโลเลยครับคุ้มค่ามากๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองชงให้กับทุกคนดูนะครับในปริมาณที่ผมชงทานเป็นประจำครับใช้ช้อนโต๊ะแบบนี้ครับ1ช้อนครึ่งถึง2ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนครับ1ช้อนครึ่งครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ ก็จะได้น้ำผงกล้วยดิบแบบนี้นะครับ ก็จะมีความลื่น มีความหนืดของตัวผงกล้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวทานให้ดูครับ ทานง่ายมากเพราะว่าไอ้เครื่องตัวนี้มันปั่นได้ละเอียดแบบละเอียดมากเหมือนแป้งเลยครับ พอเวลาทานก็จะทานได้ง่ายครับ ผมทานเป็นประจำครับ ในช่วงที่รู้สึกแสบร้อนท้อง แสบกระเพาะ โอเคครับทุกคนก็ลองนำไปทำตามกันดูได้ครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคฝากติดตามด้วยนะครับ